นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอัญชเลกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตโลกัสสติ
พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังเกเมขรังอุทิตโครสเสนมารังกานาหิตัมภวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสัพพราติงโหรัมปนาลวกมาคม ทัตยาคังขันติสุตันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราธิริงกชวรังอติมาตภูตังกาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคาคมติอาตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุริมารวันตังเอเตปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัตวานกาธมุตรังอิวกาปินิยาจินจายตุตวัจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูทังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชกังวิพุทังมเหติงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทติพุชเคนะสุทัตถะตังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันติตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย